แล้วอีกหนึ่ง case study ของเรานะคะก็ว่าด้วยเรื่องอีกหนึ่งกรณีศึกษาที่อยากจะชี้ให้กับทุกๆท่านได้เห็นเช่นกันนะคะว่าและวิธีการในการที่จะสร้าง Content นั้นจะทำอย่างไรเพื่อให้ตอบรับกับ New Media หรือที่เราเห็นว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนานาที่เกิดขึ้นมากมายในยุคสมัยนี้นะคะเราจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้แล้วก็ปรับให้เกิดในการสร้างคุณค่าให้กับธุรกิจไม่ว่าจะเป็นในเชิงของผลิตภัณฑ์หรือบริการให้กับธุรกิจเราได้อย่างไรนะคะแล้วสำหรับอีกหนึ่งกรณีศึกษาวันนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะจากกรรมการผู้จัดการบริษัทเมเจอร์กันตนาบรอดแคสติ้งจำกัดนะคะก็คือใน M Channel นั่นเอง ขอเสียงปรบมือให้กับคุณสยามรัฐเลาหะสุขเกษมด้วยค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ขออนุญาตนั่งนะครับ ก็ปกติก็พูดไม่ค่อยเก่งนะครับ วันนี้ก็จะมาขอ แชร์ ในกรณีศึกษานะครับ เกี่ยวกับการ create Content นะครับ แล้วก็เรื่องของ New Media เรื่องของ การสร้าง Value ให้กับ Product นะครับ ช่อง M Channel ไม่ทราบว่าทุกคน เคยดูหรือเปล่าครับ นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวจะให้ดู ภาพรวมคร่าวๆนะครับ
M Channel ช่องภาพยนตร์และความบันเทิง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สร้างเรตติ้งได้อย่างรวดเร็วและร้อนแรงที่สุดตั้งแต่เปิดตัว และ M Channel กำลังจะสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่จากการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งของสถานี สู่ความบันเทิงที่มากกว่า ภายใต้การดำเนินงานและควบคุมการผลิตของสองผู้นำด้านสื่อบันเทิงเมืองไทย เมเจอร์และกันตนา รูปแบบรายการที่มากขึ้น ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย ตอบทุกโจทย์กิจกรรมการตลาด
วันนี้ทราบข่าวว่าเป็นงานเปิดตัวครั้งแรกของโรงหนังแบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ ค่ะ
พร้อมภาพยนตร์ดังระดับพรีเมียมมากที่สุดครบทุกค่าย ทั้งไทยและทั่วโลก เข้าถึงทุกไลฟ์สไตล์ผู้ชม ด้วยช่องทางการสื่อสารแบบ Multimedia Channel เต็มรูปแบบ แห่งแรกของเมืองไทย ผ่านจานดาวเทียม ทีวีเคเบิล และเว็บไซต์ แอปพลิเคชัน สดพร้อมกันทั่วโลกจากห้องส่งที่พารากอนมอลล์ รวมถึงการเป็น media partner กับสื่อ indoor Outdoor และ Innovative Media มากที่สุด ทั้งหมดนี้รวมอยู่ใน M Channel Much More Movie The Entertainment Complex on ที วี ช่องภาพยนตร์และความบันเทิงที่ให้คุณได้มากกว่า
ครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมๆนะครับของทางช่อง M Channel นะครับวันนี้ตั้งแต่เช้าแล้วก็รวมทั้งของทาง อาร์ เอส ด้วย ทุกคนก็คงจะเห็นภาพรวมๆคล้ายๆกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทาง M Channel ก็อยากจะมา แชร์ในส่วนของเอ่อ Case Study หรือกรณีศึกษาว่าเราทำยังไง เราทำไมถึงคิดอย่างนั้นนะครับเรา ตอนนี้เราเปิดช่องนี้มาประมาณสามปีนะครับก็ผ่านอะไรอะไรมาเยอะนะครับก็ จนมาถึงวันนี้เนี่ย ก็คิดว่าเราก็ประสบความสำเร็จมาถึงระดับหนึ่งนะครับก็จะมาแชร์ถึงประสบการณ์ว่าเราเริ่มยังไงทำไมเราคิดอย่างนี้นะครับ ครับผมโอเคก็เริ่มต้นเนี่ยจาก เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เนี่ยทุกคนคงจะทราบดีนะครับเราทำธุรกิจภาพยนตร์นะครับอยู่ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์โรงภาพยนตร์เนี่ย ตอนนี้เป็น generation ที่สองนะครับ ทำกันมาเป็น สี่ห้าสิบ ปีแล้วนะครับ generation ที่หนึ่งเนี่ย ถ้าหลายคน อาจจะเคยรู้จักโรงหนังเมโทรโรงหนังเพชรรามาโรงหนังแมคเคนนาแล้วก็ โรงภาพยนตร์เนี่ยทั่วโลกเนี่ยจริงๆมีคล้ายๆกันเลยนะครับเขาทำกันอยู่ ไม่กี่ตระกูลนะครับอย่างของ อย่างของอเมริกาก็จะเห็นว่ามี มีพาราเมาท์มี เอ็ม จี เอ็ม ซึ่งเป็นใหญ่ๆแล้วก็อยู่กันมานาน นะครับ ทางฝั่งฮ่องกงสิงคโปร์ทุกคนคงจะรู้จักชอบราเดอร์นะครับ เป็นธุรกิจผูกขาดนะครับคนนอกจะเข้ามาในธุรกิจนี้ค่อนข้างจะยากนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่า ตั้งแต่กลุ่มกลุ่มโรงหนังเมเจอร์เนี่ยก็จะเป็น ตั้งแต่ generation แรกก็ก็คล้ายๆกับสิงคโปร์ฮ่องกงนะครับว่าค่อนข้างจะผูกขาดมีกันอยู่ไม่กี่ตระกูล นะครับอยู่ตระกูลนี้แหละครับตระกูล พูลวรลักษณ์นะครับ ก่อนหน้านี้ รุ่นพ่อก็จะมีโรงหนังเป็น stand alone หลายๆโรง นะครับวันนี้ ทุกอย่างเปลี่ยนไปนะครับโรงหนังเริ่มเปลี่ยนเป็น Cineplex นะครับแล้วก็แบ่งออกมาสู่ generation ที่สองก็เป็น ลูกของลุงลูกของอาลูกของอะไรกันนะครับมี อี ที วี นะครับก็เป็นคุณวิชัยพูลวรลักษณ์นะครับกับ ทางคุณวิสูตรพูลวรลักษณ์กลุ่ม จี ที เอส คงจะคงจะรู้จักนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่ม อี ที วี สมัยก่อนนะครับแล้วก็เป็นลูกพี่ลูกน้องก็คือคุณวิชาพูลวรลักษณ์ ก็จะเป็นกลุ่มโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับ แล้วก็ยังมี ลูกของคุณอาอีกก็คือ เมเจอร์ฮอลลีวูดนะครับเซนจูรี่ก็เป็น เป็นลูกหลานของตระกูลของรุ่น generation แรกแล้วก็แยกมาเป็น generation ที่สองนี่ก็ก็แยกออกมาเป็นหลายๆแบรนด์นะครับ โอเคก็ เพราะฉะนั้นวันนี้กลุ่มเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เมื่อประมาณสักสี่ปีที่แล้ว ทางกลุ่มเมเจอร์ก็ได้ควบรวมกับกลุ่ม อี จี วี นะครับเมเจอร์ซื้อ อี จี วี ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์มี Market Share สูงที่สุดนะครับในตลาด นะครับเพราะฉะนั้น การที่เป็นมี Market Share สูงที่สุดในตลาดเนี่ยแล้วยังจำเป็นจะต้องยืน ทำ Market Share ให้ ให้สูงอยู่เนี่ย มันจำเป็นจะต้อง อาทำงานที่ ค่อนข้างหนักเจ้านายผมคุณวิชานี้ทำงานหนักมากนะครับตื่นแต่เช้าหกโมงนะเจ็ดโมงก็โทรมาปลุกแล้ว <laughs> นะครับแล้วก็ทำถึงดึกดึกเดินเดิน ธุรกิจโรงภาพยนตร์ไม่มีวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์ยิ่งยิ่งขายดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีวันหยุดก็เป็นการทำงานที่หนักมากแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มเมเจอร์ที่ประสบประสบความสำเร็จเนี่ยเพราะทำการบ้านหนักทำงานหนักไม่ได้ฟลุกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โอเคสิ่งหนึ่ง ของกลุ่มเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ เราใช้สื่อ เยอะมากนะครับปีปีเราใช้สื่อทีวีสื่อวิทยุสื่อสิ่งพิมพ์ใช้เยอะมาก แล้วก็คงเป็นความฝันอยู่แล้วนะครับว่าที่เราอยากจะมีสื่อเป็นของตัวเอง นะครับ วันนี้ อพอเมื่อสัก สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เราทำธุรกิจที่ ถ้าเรามองให้ลึกสังเกตให้ดีเราทำธุรกิจอะไรทราบไหมครับ เราทำธุรกิจไลฟ์สไตล์ วัยรุ่น นะครับเราทำธุรกิจโรงภาพยนตร์เนี่ยเราก็ดูแลเรื่องของเก้าอี้ที่นั่ง นะครับจริงๆเรานะครับว่าบริหารให้เก้าอี้เนี่ยมันเต็ม นะครับอันนี้ก็เป็นธุรกิจหลักของเราและในกลุ่มด้วยนะครับ โอเคคราวนี้เนี่ย วันนี้เมื่ออย่างที่แจ้งนะครับเมื่อสักสองปีที่แล้ว เทรนด์ของทีวีดาวเทียมก็กำลังเข้ามานะครับเราใช้เงินค่าสื่อกับทีวีเนี่ยเยอะมาก นะครับ ที่เทรนด์ของเคเบิลทีวีเนี่ยจริงๆมันมีมาประมาณสักสิบกว่าปีแล้วแล้วก็เป็นเมื่อก่อนนี้เป็นสายเคเบิลบอกรับสมาชิกนะครับอย่างก็จะเห็นว่าเมื่อก่อนจะมี ไอ บี ซี เปลี่ยนชื่อมาเป็น ยู บี ซี แล้วก็เปลี่ยนชื่อมาเป็น True Vision วันนี้ นะครับอันนี้ก็คือกินตลาดกรุงเทพทั้งหมด นะครับแล้วก็ ถ้าต่างจังหวัดก็จะเป็นเคเบิลท้องถิ่นนะครับก็จะเป็นสายเคเบิลไปผู้ประกอบการเมื่อก่อนกรุงเทพก็ก็ผูกขาดที่จะเป็น True Vision นะครับแล้วก็ เมื่อก่อนเนี้ยต้นทุนการผลิตสูงมากแม้แต่วันนี้ต้นทุนการผลิตก็ยังสูงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในกรุงเทพก็ ไม่มีผู้ประกอบการอยากจะลงไปทำ แข่งด้วยนะครับเพราะว่ามันทำยากแล้วก็ผล ผลตอบแทนเนี่ยค่อนข้างไม่คุ้มค่านะครับแต่เมื่อประมาณสัก สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยก็ได้เปลี่ยนกฎหมายให้เคเบิลทีวีเนี่ยสามารถจะโฆษณาได้ เมื่อโฆษณาได้เนี่ยทุกคนก็เลยกระโดดลงมานะครับ ก็เลยเกิดกระแสขึ้นมานะครับในของของการทำเคเบิลทีวีนะครับ โอเคคราวนี้เนี่ยอย่างที่เมื่อกี้บอกนะครับว่า เมื่อเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์มองเห็นสื่อที่จะทำวันนี้เราก็เลย มองหาจุดแข็งของเคเบิลทีวีโดยที่เราอยากจะทำช่องภาพยนตร์ขึ้นมานะครับ วันนี้จะเห็นว่าในกลุ่มของเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เองเนี่ย นอกจากเรามีโรงภาพยนตร์แล้วเนี่ยนะครับภาพยนตร์เนี่ยเป็น Content ที่จริงๆมันมี window นะครับ window ที่หนึ่งคือ theatrical คือ เข้าโรงภาพยนตร์ออกมาเป็น แผ่นวิดีโอ ดี วี ดี window ต่อไปเป็น เคเบิลทีวีเป็นฟรีทีวีเป็น Pay per view นะครับแล้วก็เป็น mobile เป็นอะไรก็ไปเรื่อยๆนะครับวันนี้สิ่งหนึ่งที่เรากำลังพูดถึงอีกตัวหนึ่งคือเรื่องของ New Media นะครับ วันนี้เนี่ย Content ต่างๆเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากและเร็วมาก ด้วยคำว่าดิจิทัลนะเมื่อดิจิทัลมาเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนไปเร็วมากนะครับมีกรณีศึกษาหลายๆอย่างนะครับเมื่อก่อนเนี่ยฟิล์มม้วนหนึ่งเนี่ย ประมาณต้นทุนประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ หนังไทยเรื่องหนึ่งที่จะเข้าโรงต้องเข้าโรงประมาณร้อยกว่าโรงนะครับเฉพาะค่าฟิล์มเนี่ยห้าล้านกว่าบาท สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปของ New Media คือดิจิตอล ดิจิตอลทุกวันนี้ ทุกคนคงรู้ ทุกๆหกเดือน มันเร็วขึ้น แล้วราคามันก็ลงนะครับเมื่อกี้นี้ห้าล้านกว่าเนี่ยค่าฟิล์มเนี่ย วันนี้มันถูก นำมาใส่ thumb drive ตัวเดียวนะครับแล้วก็ลงไปเสียบหรือใส่ในฮาร์ดดิสก์ลงไปเสียบห้าล้านกว่ากลายเป็นศูนย์นะครับสำหรับค่าฟิล์มอันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในธุรกิจ Entertainment อย่างรุนแรงและผมว่า นอกจาก นอกจากวงการ Entertainment แล้วผมว่าเป็นเป็นทุกๆวงการไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือเทคโนโลยีต่างๆนะครับ โอเคครับก็ นะครับกลุ่มเมเจอร์นอกจากโรงภาพยนตร์แล้วเรามี M Picture นะครับเรานำเข้าภาพยนตร์จากต่างประเทศก็เราไปซื้อสิทธิ์ Content เนี่ยนะครับ จากตลาดภาพยนตร์ทุกคนคงเคยได้ยินมีตลาดเมืองคานตลาดอเมริกาเป็น เอ เอฟ เอ็ม นะครับตลาดที่ แคนาดา ตลาดฮ่องกง ตลาดฟูซานที่เกาหลีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น M Picture บริษัทในเครือนะครับ เรามีบริษัท ที่สร้างภาพยนตร์ไทย ก็คือ เอ็ม สามสิบเก้า นะครับ ก็ที่ผ่านมาก็ มีสคสสวิตตี้ นะครับ แล้วก็มีหลายๆเรื่องนะครับ แล้วก็ทาง M Channel เองสิ้นปีนี้ก็จะเปิดค่ายภาพยนตร์เหมือนกันนะครับ ขึ้นหนึ่งค่าย เพราะว่าวันนี้เราต้องการมีภาพยนตร์เนี่ยไปเสิร์ฟให้กับโรงภาพยนตร์นะครับ เรามีบริษัท เอ็ม วี ดี เอ็ม วี ดี เนี่ยก็จะเป็นบริษัทจัดจำหน่าย วี ซี ดี ดี วี ดี และก็รูปแบบ Home Video นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริษัทในเครือนะครับ วันนี้เรามีค่ายภาพยนตร์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นสหมงคล จี ที เอช Five Star ยู ไอ พี Warner Brothers วันนี้ เราจะขึ้นช่องเคเบิลทีวีเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือคุณต้องมี Content ที่ดีที่สุด หลากหลายที่สุดมากที่สุด ชนะกันที่ที่ Content ของ cat อันนั้นนะครับของประเภทอันนั้น โอเค เมื่อเรามี Content ที่ดีแล้ว เราก็เลยมองหา วันนี้เราขาดประสบการณ์ของเรื่องของทีวีนะครับ เราก็เลยจับมือกับ บริษัทกันตนากรุ๊ปนะครับ กันตนากรุ๊ปมี ประสบการณ์ของการทำทีวีมา หกสิบ ปีนะครับ ทุกคนคงรู้จักเรื่องจริงผ่านจอ ทุกคนคงรู้จักจอจี้ นะครับ ทุกคนคงรู้จักละครตอนจักรจักรวงวงนะครับ ของดาราวิดีโอนะครับ วันนี้ทุกคนคงจะเห็นรายการหลายๆรายการเนี่ยถูกถ่ายในสตูดิโอของกันตนา นะครับ วันนี้กันตนามีโรงถ่าย ภาพยนตร์ ครับ วันนี้กันตนามี แลบซาวด์ แล้วนอกจากกันตนาจะทำธุรกิจของทีวีแล้วเนี่ยกันตนาก็ยังเป็นเจ้าใหญ่ ของการทำธุรกิจ ภาพยนตร์ด้วยนะครับ วันนี้กันตนาเป็นฟิล์มแลบที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้นะครับ ไม่ใช่ประเทศไทยนะครับ วันนี้ฮ่องกงเกาหลี อินโด ทุกที่ก็ส่งฟิล์มมาล้างที่ที่กันตนานะครับ กันตนาเป็นบริษัทอยู่ในเครืออยู่ในกลุ่มของบริษัทชื่อดีลักซ์เป็นบริษัทฟิล์มแลบใหญ่ที่สุดในโลกนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้เนี่ยโอเคกันตนาก็จะมีศักยภาพในการทำ ซี จี ในการทำ Sound Lab ในการทำอะไรจะเห็นได้จากคุณภาพสูงสุดของเราที่ออกมาโชว์ก็คือก้านกล้วย นะครับ ทุกคนคงเคยเห็นแอนิเมชันของก้านกล้วยแล้วนะครับ การทำ ซี จี หนังแม้ในหนังก็หนังฮ่องกงหนังในเอเชียหลายๆเรื่องก็มาทำ ซี จี ที่ที่กันตนานะครับ เพราะฉะนั้น กันตนาก็มีอุปกรณ์ มีโน้ตฮาว มีรถ mobile ที่เราจะถ่ายทอดสด เพราะฉะนั้นเมื่อ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์จับมือกับกันตนา นะครับ เราก็เลยเป็นการตอกย้ำมั่นใจได้ว่า ช่องเราเนี่ยเป็นช่องทีวีที่เกี่ยวกับภาพยนตร์เนี่ย ที่จะต้องเป็น เบอร์หนึ่งแน่ เพราะว่าเราเป็นศักยภาพของเบอร์หนึ่งกับเบอร์หนึ่งมารวมกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นการรวมกันนะครับ ก็จะขอแชร์นิดนึงในเรื่องของกันตนานะครับ วันนี้เนี่ย กันตนาที่เมื่อกี้บอกให้ ฟังนะครับ วันนี้เนี่ย เรื่องของดิจิตอลที่เข้ามา วันนี้กันตนาอยู่ในบริษัทในกลุ่มชื่อว่าดีลักนะครับ ในโลกนี้มีบริษัทใหญ่ๆที่ทำฟิล์มแลบเนี่ยก็คือบริษัทดีลักกับซีเนคัลเลอร์แลบ นะครับสองบริษัทเนี้ย เขาทำ มันเหมือนโค้กกับเป๊ปซี่ครับสองบริษัทใหญ่นะครับในโลกนี้ หลังบ้านที่คุณดูฟรีดูหนังกันอยู่เนี่ยหลังบ้านในโลกนี้มันมีเรื่อง ที่อยู่ใน case study ที่คลาสสิกมากนะครับ เขาแข่งขันกันจนถึงขนาดไป ล็อบบี้ตั้งแต่ก่อนสร้าง